Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อาจจะแปลกใจกันสักนิดนึงว่าทำไมวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมอาจจะไม่ใช่วันเสาร์เนาะเจอหน้าน้องน้ำว้าด้วยวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นกันแล้ววันนี้เป็น Mission News Insider เป็นเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษละกัน เพราะว่าวันนี้น้องน้ำว้า request มาเลยว่าอยากจะพูดเรื่องนี้มากนะครับ ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเช้านี่เอง
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษนะคะที่คนไทยทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันตื่นเจ็ดโมงบางคนนี่ถึงขั้นนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะพี่แจ๊ควาดเองนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในนั้นที่นอนไม่หลับ
มีการนัดหมายกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ เห็นตามโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกพรุ่งนี้อย่าลืมนะ เจ็ดโมงเช้าต้องตื่นใครทำงานอะไรยังไงเนี่ย บางบริษัทเขาเห็นเขาบอกว่าให้หยุดงานเลย เพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
อืม
บริษัทบางบริษัทเนี่ยถึงบอกว่าให้พนักงานได้เชียร์พี่อแมนด้าอย่างเต็มที่นะคะหรือบางนิติคอนโดค่ะยังมีการประกาศในไลน์กลุ่มนะคะพี่แจ๊คว่า
อืม
ในเช้าวันนี้อาจจะมีเสียงที่ดังมากกว่าปกตินิดนึงค่ะ
อืม ก็เห็นได้ชัดแล้วนะว่าวันนี้เรามาพูดถึงการประกวด Miss Universe ประจำปี สองพันยี่สิบ นะ อ่า ใคร ใครอาจจะงงๆสักนิดนึงว่าทำไมเป็นปี สองพันยี่สิบ ก็แน่นอนว่าเลื่อนมาจากปีที่แล้วด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ คือการประกวด Miss Universe ประจำปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีขึ้นที่เมืองไมอามี่ รัฐฟลอริดานะ ประเทศสหรัฐอเมริกา หลายๆคนอาจจะทราบกันดีแหละ แล้วก็ เอ่อ ตัวแทนสาวชาวไทยของเรานะครับ ก็คือเอ่อคุณอแมนด้านะ ออฟดัม ที่เป็นลูกครึ่งไทยแคนาดานะ ก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยของเราเข้าร่วมการประกวด Miss Universe หรือว่าการประกวดนางงามระดับโลกในครั้งนี้ แล้วก็ผลงานต่างๆ อะไรหลายๆอย่างเนี่ย หลายๆคนคงจะทราบกันดีว่า ผู้ที่มงลงนะครับ ไปเมื่อเช้านี้เนี่ยก็คือคุณ แอนเดรียเมซ่านะ สาวงามจากประเทศเม็กซิโก แล้วก็ส่วนอแมนด้าเนี่ยติดหนึ่งในสิบสาวงาม ซึ่ง ถือว่า เป็นปีที่หกติดต่อกันแล้วนะ ที่สาวงามจากเมืองไทยเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร ติดท็อปสิบมาต่อเนื่องติดกันถึงหกปีเลยทีเดียวใช่ไหมครับ น้องน้ำว้า
ค่ะเรียกได้ว่าได้เข้ารอบลึกๆตลอดนะคะแต่สุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าวันนี้นะคะหลายๆคนรวมถึงวาและพี่แจ็คเราก็ยังอกหักอยู่นะคะกับ
อืม ครับ
กับการที่ การที่เม็กซิโกเนี่ยเขาคว้ามงสามของเราไปครอบครองนะคะเพราะว่าที่เรารู้มานะคะก็คือเม็กซิโกเนี่ยครั้งเนี้ยเขาก็รอคอยมงกุฎเนี่ยมานานถึงสิบปีเหมือนกันและมงกุฎ Miss Universe อันเนี้ยของเม็กซิโกเนี่ยเขาก็เป็นมงสามของเขาเช่นเดียวกับของมงสามที่เรารอคอยเหมือนกันค่ะพี่แจ็ค
อืม ถือได้ว่าเมืองไทยของเราเองก็กำลังรอมงกุฎ Miss Universe มงที่สามอยู่นะ ยัง ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ทุกปีที่มีตัวแทนชาวไทยเนี่ย เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันส่งแรงเชียร์กันให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับจริงๆแล้วเนี่ย เชื่อว่า เอ่อเรื่องของผลการประกวดอะไรต่างๆนานาเนี่ยแน่นอนตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงจงช่วงบ่ายเนี่ยบ่ายเนี่ยตอนนี้บ่ายสามครึ่งที่เราอัดกันอยู่เนี่ยมีกระแสดราม่าออกมาหลายอย่างมากเนาะก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยการประกวดก็จบลงไปแล้วล่ะแต่ว่ามีกระแสดราม่ากระแสต่างๆเนี่ยตีกลับมาค่อนข้างหลายแง่มุมแล้วก็เชื่อว่ามีหลากหลายมุมมองที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะนำมาพูดคุยกันใน Mission News Insider ของวันนี้ได้ก็เลยอยากจะนำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาพูดกันสักนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจจากการประกวด Miss Universe ในครั้งนี้กันบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยนะน้องน้ำว้าก็คือเรื่องของการแสดงออกทางการเมืองหรือ Social Movement ในการประกวด Miss Universe ประจำปี สองพันยี่สิบ ที่เรียกได้ว่าก็มีให้เราปรากฏได้เห็นอย่างเช่น Miss Universe จากประเทศเมียนมาก็คือคุณ Candy Tusa เอ่อวินลวินนะครับจากประเทศพม่าเนี่ยก็คือเขาได้ชูป้ายข้อความที่มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Pray for Myanmar นะครับหรือว่าให้ร่วมอะไรไงสวดมนต์หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวพม่าด้วยนะครับในรอบของการประกวดชุดประจำชาติเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเอ่อแคนดี้เนี่ยเขาได้รางวัลชุดประจำชาติเอ่อยอดเยี่ยมด้วยนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเจอกับดราม่าที่ว่าชุดประจำชาติของเขาเนี่ยมาถึงไม่ทันด้วยนะแล้วก็ชุดชุดที่เขาใส่เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันหาชุดให้เขาใส่เนาะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ว่ามีการออกมาแสดงเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวหรือว่าออกมาแสดงเอ่อเรื่องของแนวความคิดทางการเมืองความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนาะนอกจาก Miss Universe จากพม่าแล้วก็ยังมี
ค่ะ
Miss Universe จากสิงคโปร์นะเอ่อคุณเบอร์นาเดตเบลอองนะครับที่จริงๆแล้วเขาเกิดในฟิลิปปินส์นะแต่ว่าเขาก็ในรอบชุดประจำชาติเนี่ยเขาก็ใส่ชุดที่มีข้อความด้านหลังว่า Stop Asian Hate อ่าซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมรณรงค์หรือว่าเป็น Social Movement ที่ออกมารณรงค์ให้หยุดในเรื่องของการ blame หรือว่าการกล่าวหาว่าชาวเอเชียเนี่ยเป็นคนนำเอาเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคนทั้งโลกเนาะก็จริงๆแล้วที่สหรัฐเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่ามี แฮชแท็ก Stop Asian Hate แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่าชาวเอเชียชุมชนชาวเอเชียเนี่ยโดนโจมตีโดนทำร้ายร่างกายหรือบางรายเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็คนสุดท้ายเลยคือ Miss อุรุกวัยนะคุณโลล่าเดลอสซันโตสนะครับก็มากับชุดประจำชาติเหมือนกันที่แล้วก็ชุดประจำชาติเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ที่สื่อให้ถึงสังคมของกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มเพศทางเลือกหรือว่าชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ก็มีข้อความในทำนองที่ว่าเอ่อต่อต้านความรุนแรงแล้วก็ความเกลียดชังต่อกลุ่มของเพศทางเลือกต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องของ social movement นั่นเองที่เราได้เห็นกันในเรื่องของการที่ นางงามเนี่ยเขาก็ใช้เวทีในการประกวดเนี่ยเป็นการเอ่อเคลื่อนไหวทางสังคมนะครับแล้วก็อีกดราม่านึงเลยที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการล็อกผลการประกวดเนาะอันนี้ก็มันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานแล้วกันเนาะมันจริงแท้หรือว่ามันเป็นจริงขนาดไหนเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้จริงๆนะเพราะว่าการประกวดก็เพิ่งจบลงไปแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรออกมามากมายแต่ว่าก็มีหลายคนที่บอกว่าการที่ Miss Mexico เนี่ยเขาได้ตำแหน่งนี้ไปก็คือเป็นการล็อกผลการประกวดเพราะว่า รัฐบาลสหรัฐโดยโจไบเดนต้องการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวเม็กซิกันเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ทรัมป์ไปทำกับชาวเม็กซิกันไว้เยอะมากมายอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าการที่กองประกวด Miss Universe เนี่ยมีสปอนเซอร์รายใหญ่คือ Telemundo ซึ่ง Telemundo เนี่ย เปรียบเสมือนกับเป็นสำนักข่าวของโลกของลาตินอเมริกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าการที่กรรมการส่วนใหญ่เป็นชาวลาตินอเมริกันก็เลยตัดสินเข้าข้างชาวลาตินอเมริกันหรือเปล่าอะไรอันนี้ก็เป็นดราม่าที่ที่ตามมาแต่ว่าถ้าเกิดมีการอัปเดตอะไรเนี่ยในเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจเลยน้องน้ำว้าแล้วก็ สิ่งที่พวกเราอยากจะมานำเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ การ ใช้เวทีประกวดนางงามเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการส่งเสียงหรือว่าเป็นการแสดงถึง social movement ต่างๆนะครับแล้วก็การที่แสดงให้เห็นเลยว่า social issue ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำมาเผยแพร่แล้วก็มาอยู่บนเวทีนางงามได้ก็คือเหมือนเป็นสปอตไลท์ให้กับทั่วโลกได้เห็นเลยว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันมี social issue หรือมี social movement อะไรบ้างที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้ควรจะได้รับการแก้ไขอย่างไรแต่ว่าการเข้ามาของคอนเทนต์ social movement อะไรต่างๆในเวทีประกวดนางงามเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะน้องน้ำว้าไม่ได้ว่าอยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมานะคือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยการประกวดนางงามเนี่ย มีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนก็อาจจะดูกันที่รูปร่างภายนอกเนาะมันไม่ได้มีเรื่องของ inner beauty เนาะการความสวยจากภายในหรืออะไรต่างๆเหมือนในปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีการมองว่าความสวยเนี่ยอาจจะต้องผิวขาวจะต้องผมบลอนด์จะต้องเอ่อมีหุ่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ว่า ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆพัฒนากันมาเรื่อยๆเนี่ย เราจะตัดสินความสวยหรือว่าจะตัดสิน beauty ของคนจากแค่ลุคภายนอกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องมีการนำเอา
ค่ะ
คอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่จะสามารถนำเสนอได้ถึงความสามารถความคิดความทะเยอทะยานหรือว่าในแง่ของความสำเร็จต่างๆของผู้เข้าประกวดเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้สามารถที่จะส่องแสงแล้วก็เป็นประกายได้จริงๆที่ไม่ใช่แค่ว่ามีเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเนาะก็คือจริงๆอันนี้พี่เอาเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างจากทางด้านของ The Perspective ที่เป็น สื่อของ องค์กรด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยลุนนะมหาวิทยาลัยลุนเนี่ยอยู่ในประเทศสวีเดนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเอ่อ chairman ของ Miss America เนาะก็คือคุณ Gretchen Carlson เนี่ยเขาก็ออกมานำเสนอเขาเรียกว่า Miss America สองจุดศูนย์ เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะก็คือ Miss America สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คือมีการใส่ พื้นที่ให้แก่ social issue political issue หรือว่าเรื่องราวทางสังคมเรื่องราวทางการเมืองเนี่ย ให้แก่ผู้เข้าประกวดเพื่อที่จะสามารถ ใช้เวทีนี้ในการที่จะโชว์ความสามารถหรือว่าโชว์ inner beauty ของตัวเองได้นะครับนั่นจึงทำให้ในปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนาะค่านิยมอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปความสวยคำนิยามของคำว่าความสวยงามความ ดูดีเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนี่จึงทำให้ ในปัจจุบันนี้เนี่ย เวทีนางงามก็มีการเอาเรื่องพวกนี้เข้าไปใส่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคืออย่างที่เรายกตัวอย่างไปการ call out ต่างๆทางการเมืองทางสังคมต่างๆนะแล้วก็ยังมีเรื่องของคำถามที่เวลาถามกับ นางงามแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับ สิทธิสตรีสิทธิมนุษยชนสิ่งแวดล้อมเรื่องราวทางสังคมหรือว่าเรื่องราวทางการเมืองถ้าเราไปดูการประกวดนางงามภายในประเทศเนี่ยจริงๆก็มีคำถามพวกนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอประเทศไทยอย่างไรได้บ้างในเวทีโลกอะไรต่างๆเหล่านี้เราเห็นได้ชัดอยู่แล้วแต่ที่สำคัญเลยที่เราอยากจะมาพูดวันนี้ก็คือว่า นางงามหรือว่าผู้เข้าประกวดแต่ละคนเนี่ย ก็มีโปรไฟล์ที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็น social initiative หรือว่าการขับเคลื่อนทางสังคมอ่ะที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับน้องน้ำว้า
ค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสังเกตตั้งแต่ปีสักทั้งปี สิบหก มาจนถึง สิบเจ็ด นะคะ ในยุคของ ไอ เอ็ม จี เนี่ยคำถามนะคะในรอบ ห้า คนสุดท้ายเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ Social Movement ค่ะ อย่างปีของพี่มาริยาเนี่ยก็จะมีการถามว่าขบวนการขับเคลื่อนทางสังคมที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยเนี่ยคืออะไร หรือต่อมาในปีของพี่ฟ้าใสนะคะ ในปี สิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือความเป็นส่วนตัวจากการที่รัฐบาลเนี่ยต้องการสร้างความปลอดภัยมันจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของประชาชนหรือเปล่าค่ะก็คือ
อืม
security หรือว่า privacy นั่นเองค่ะ
อืม ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นคำถามที่เน้นย้ำถึงประเด็นทางสังคมอย่างชัดเจนเลยเนาะนี่จึงทำให้จริงๆแล้วในปีนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยก็ยังพอมีอยู่บ้างใช่ไหมส่วนในเรื่องของโปรไฟล์ของผู้เข้าประกวดแต่ละท่านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
top ไฟว์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมน้องน้ำว้า
ค่ะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าอย่างเดี๋ยวเราจะพามาเริ่มกันตั้งแต่ Miss Universe คนใหม่นะคะ คนที่ หกสิบเก้า นะคะของปี สองพันยี่สิบ นะคะ คือ Miss Universe Mexico ค่ะ แอนเดรียนั่นเองนะคะ อย่างแอนเดรียนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะคะ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ อาชีพที่ทำเนี่ยคือเป็นช่างแต่งหน้าและนางแบบ เห็นไหมคะว่าถึงแม้จะเรียนมาในทางสายวิทย์นะคะ แต่เขาก็สามารถ โอ้โห คือสิ่งที่เรียนมามันไม่สามารถจำกัดอาชีพที่เราจะทำได้เลยนะคะพี่แจ๊ค เรื่องต่อมาพอเรามาพูดถึงเรื่องของการเป็นนักเคลื่อนไหวนะคะ เธอเนี่ยจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสตรีค่ะ การแบ่งแยกเชื้อชาติและสีผิวนะคะ โดยเธอได้ในระหว่างปีที่ผ่านมานะคะ เธอก็ได้พยายามอย่างหนักเลยค่ะ ที่จะรณรงค์เรื่องการยุติความรุนแรงทางเพศค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค และนอกจากนี้นะคะ เขายังเข้าร่วมองค์กรการกุศลหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอินเดีย อินโดนีเซีย หรือว่าประเทศจีนค่ะพี่แจ๊ค
อืม เรียกได้ว่า
เราเราจะเห็นว่าบทบาทของนางงามจักรวาลหรือผู้เข้าประกวดเนี่ย คือนอกจากอ่ะผู้หญิงเราทำงานมีอาชีพแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นความพิเศษเลยนะคะ คือความมีจิตอาสา คือนอกเหนือจากเวลางาน เขาก็มีอาชีพประจำของเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็คือเหมือนกับให้ความสำคัญในการที่จะยกระดับสังคมรอบข้างไปพร้อมๆกันค่ะพี่แจ๊ค
อืม โปรไฟล์ก็แน่นอนว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ คนต่อมาครับน้องน้ำว้า
ค่ะ และต่อมานะคะ คนที่จับมือคู่กับมิสเม็กซิโกก็คือมิสบราซิลนั่นเองนะคะ คุณจูเลียนะคะ จูเลียเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ โดยโอ้โหบอกเลยว่าคู่จับมือมงปีนี้นะคะ เป็นเด็กสายวิทย์ทั้งคู่เลย เธอเนี่ยเรียนจบปริญญาด้านวิศวกรรมเคมีนะคะ ใช้เวลาแค่ สาม ปีเองนะคะ ที่ประเทศบราซิลค่ะ โอ้โห เธอคนนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆคุณแอนเดียเลยค่ะ คือถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมี skill ได้เป็นวิศวะเคมีใช่ไหมคะ เขายังสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ
อืมครับ
สเปน โปรตุเกส จีนกลาง และภาษาเยอรมันได้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ โดยต่อมาเราจะมาดูเรื่องการเคลื่อนไหวทางสังคมนะคะ เมื่อย้อนเวลาไปเมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะ จูเลียเนี่ยเขาก็ได้เป็นทูตระหว่างประเทศค่ะ ในการสร้างความเข้าใจและและการป้องกันโรคเรื้อนค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
และอย่างที่บอกเนอะเขาอะพูดได้ ห้า ภาษาค่ะ เขาก็เลยได้ได้เป็นนักเคลื่อนไหวนะคะ ในอินเดีย จีน ยุโรป แล้วก็บราซิลนะคะ แล้วก็ยังมีการได้ร่วมงานกับองค์กรระหว่างประเทศค่ะ และต่อมาค่ะ เขาก็ได้ทำโครงการ Smile Train นะคะ ที่เป็นโครงการที่ช่วยให้เด็กที่มีปัญหาปากแหว่งเพดานโหว่ในประเทศบราซิลเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดค่ะพี่แจ๊ค
อืม ก็ถือได้ว่า นอกจากว่าจะเป็นเขาเรียกอะไร Science Meet Art แล้วก็ยังเข้ามาทำงานในเรื่องของสังคมได้อีกด้วย
ค่ะ
โอ้โห โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Smile Train นี่ที่ให้เด็กที่เกิดมาเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่เข้าถึงโอกาสในการได้รับการดูแลทางการแพทย์เนี่ย ถือได้ว่าเป็นอะไรที่สร้างโอกาสให้กับเด็กเหล่านั้นได้เลยนะ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตมาอย่างมีชีวิตที่มีคุณภาพได้ นี่ถือได้ว่าน่าชื่นชมมากนะครับ
ค่ะพี่แจ๊คและต่อมานะคะอีกหูอีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าเสียงเชียร์นะคะหึ่มเลยนะคะก็คือเปรูนั่นเองค่ะโดยเปรูนะคะเธอมีชื่อว่าเจนิกค่ะแล้วก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าคนนี้ก็คือ หืออาชีพนะคะหนึ่งคนทำได้ถึงสี่อาชีพค่ะเป็นทั้งนางแบบนางงามแล้วก็
อืม
sound engineer แล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงด้วยค่ะพี่แจ๊ค
สุดยอดเลยครับ นี่หลากหลากหลายความสามารถมาก
พี่แจ็คสังเกตไหมปีนี้นี่คือแบบ art meets science กันหลายคนมากๆเลยนะคะ
ๆอืม ใช่ครับผม
โดยเจนิกนะคะเธอเนี่ยทำงานเป็น Sound Engineer ใน The Manhattan Center ค่ะสตูดิโอชื่อดังในนิวยอร์กนะคะและช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจนิกก็ได้มีโอกาสร่วมงานทั้งกับ Lady Gaga Jennifer Lopez นะคะค่ะและต่อมามาดูเรื่องเพื่อสังคมกันบ้างนะคะด้วยความที่เธอเป็น Sound Engineer แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์นะคะเธอก็เลยได้ก่อก่อตั้งการเคลื่อนไหวที่ชื่อว่า Top of New York Music ค่ะซึ่งเป็นค่ายเพลงนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เด็กรุ่นใหม่นักดนตรีรุ่นใหม่เนี่ยสามารถผลิตเพลงของพวกเขาออกมาได้ค่ะพี่แจ๊คค่ะแล้วเธอเนี่ยก็ยังทำงานนะคะร่วมกับเด็กๆที่ Head Start Association ที่นิวยอร์กเช่นกันค่ะเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือคนพิการนะคะและเมื่อเธอกลับมาที่เปรูนะคะก็คือตั้งองค์กรของตัวเองขึ้นมาชื่อว่า Little Heroes ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือทางกฎหมายและจิตใจนะคะให้แก่ทั้งเด็กและก็ครอบครัวที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงทางเพศค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับสำหรับมิสจากเปรูนะครับมิสจานิกมาเชตาเดลกัสติโยนั่นเองชื่อเต็มของเขาเนาะคนต่อมาครับ
ค่ะคนต่อมานะคะโอ้อันนี้ก็เป็นจำได้เลยค่ะว่า Miss India ค่ะแอดลินค่ะเธอหยิบคำถามรอบแรกนะคะที่ตอบกันห้าคนครั้งแรกเธอหยิบได้เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะพี่แจ๊ค
อืมถือว่าเหมาะกับ
อืม
สถานการณ์ภายในประเทศของเขาด้วยเลยทันทีนะ
ใช่ค่ะแล้วหนึ่งในความประทับใจนะคะตอนนั้นจำได้ว่าเขาก็ตอบไปว่าสิ่งสำคัญอ่ะมันคือชีวิตของคนความรักและต่อมาก็คือการช่วยเหลือคนก่อนแล้วก็ตามมาด้วยเศรษฐกิจค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาให้เลือกว่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่าในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ค่ะพี่แจ็ค
อืมครับ
ค่ะโดย Miss India ในปีนี้นะคะแอลลี่เนี่ยเขาอายุเป็นรุ่นน้องวาปีเดียวเองค่ะอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะโดยชีวิตของเธอเนี่ยเธอเคยอาศัยอยู่ในคูเวตมาก่อนและก็คือผ่านช่วงสงครามในคูเวตด้วยค่ะเขาได้รับการช่วยเหลือจากอินเดียแล้วก็ย้ายจากสถานทูตอินเดียแล้วก็ย้ายมาอยู่อินเดียตอนอายุ สิบห้า ปีค่ะ
อืมครับ
แล้วถึงแม้ว่าเธอคนนี้จะอายุจะเรียกได้ว่าอายุน้อยที่สุดนะคะในบรรดา top five ค่ะแต่เธอเนี่ยก็คือโอ้โหผลงานด้านเพื่อสังคมก็คือไม่แพ้พี่ๆคนอื่นเลยนะคะก็คือเป็นเป็นทูตสันถวไมตรีของ Smile Train เช่นกันนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดูแลทางด้านสุขภาพค่ะแล้วเขาเนี่ยก็คือได้ทำงานร่วมกับ เอช เอ็น อี เอช เอ นะคะองค์กรที่ดูแลสุขภาพให้แก่ผู้หญิงนะคะในราคาย่อมเยาเพราะว่าคุณยายของแอลลี่นะคะก็คือท่านเสียชีวิตนะคะจากการที่ว่า
อืม
ครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินที่จะจ่ายค่ารักษาแล้วก็ค่าพยาบาลค่ะ
อืมครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเนี่ยเข้าร่วมทำงานกับองค์กรนี้นะคะ
ครับ
ต่อมาค่ะ เขาก็ยังสนับสนุนสิทธิของเกษตรกรในชุมชนค่ะ เพื่อที่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้เข้าถึงสวัสดิการที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แล้วเธอเนี่ยก็คือลงไปทำงานใกล้ชิดกับคนในชุมชนเลยด้วยค่ะ ที่เขาเดือดร้อนจากการที่เขาขาดสิทธิ
อืม
แล้วก็เข้าไม่ถึงการดูแลค่ะพี่แจ๊ค
อืมอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มี social issue ค่อนข้างเยอะเลยเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าแอดลีนเนี่ยก็เข้ามาทำงานเรียกได้ว่าเหมาะเลยกับที่เข้ามาสามารถที่จะมาประกวด Miss Universe ได้เนี่ยถือได้ว่าโปรไฟล์นี้เหมาะสมกับเขาแล้วจริงๆที่เป็นหนึ่งใน top ไฟว์นะครับ
ค่ะพี่แจ๊คและอีกคนนะคะที่โอ้โหทำผมตั้งหม้อเพียงคนเดียวนะคะที่ก้าวผมใน top five ค่ะก็คือคุณคิมเบอร์รี่นั่นเองนะคะเธอคนนี้นะคะเป็นตัวแทนจากโดมินิกันนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะโดยการศึกษานะคะจบจากสาขานิติวิทยาศาสตร์และการบริหารธุรกิจค่ะเป็นทั้งนักเป็นทั้งนางแบบแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงค่ะ
อืม ครับ
และโอ้โหโครงการของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ถือเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณคิมเบอร์รี่เนี่ยเขาร่วมสนับสนุนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในบ้านเกิดนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ของเธอเนี่ยในการเป็นนางแบบการเต้นรำนะคะให้กับเด็กๆค่ะเพราะว่าเธอต้องการแสดงให้เห็นว่าเออถ้าเกิดเรามีความฝันเนี่ยเราก็สามมันไม่มีความฝันไหนที่เราจะเติมเต็มไม่ได้นะคะและเธอนะคะยังเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง
อืม
Dominican Republic Women Club ค่ะซึ่งเป็นสถาบันนะคะที่อุทิศให้
อืม
บริการแก่ผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมด้วยค่ะพี่แจ๊ค
พี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวของหนึ่งในตัวแทนชาวไทยของเราอย่างเช่นของน้องอแมนด้านั่นเองชวนน้องวาช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าน้องอแมนด้าเนี่ยเขาทำเอ่อ ทำการเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางสังคมในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะสำหรับพี่อแมนด้านะคะก็เป็นนักเคลื่อนไหวนะคะเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ mental health นั่นเองค่ะที่ผ่านมานะคะพี่อแมนด้าเนี่ยได้ทำงานร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาค่ะในฐานะอาสาสมัครผู้สื่อสารสังคมนะคะและพี่อแมนด้าเนี่ยได้ลงไปทำโครงการเกี่ยวกับโครงการผู้ป่วยข้างถนนค่ะซึ่งหนึ่งใน
อืม ครับ
สิ่งที่พี่อแมนด้าได้ลงไปนะคะคือมีผู้ป่วยคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาเนี่ยป่วยด้านจิตเวชเนี่ยประมาณระยะเวลาสิบปีค่ะโดยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการการที่พี่อแมนด้าได้มาเป็นผู้สื่อสารสังคมของมูลนิธินี้เนี่ยก็ทำให้เออคนไทยเห็นถึงปัญหาของการไม่ได้รับการเข้าถึงการรักษาเรื่องของจิตเวชมากยิ่งขึ้นค่ะพี่แจ๊ค
ถือได้ว่าสังคมไทยเราตอนนี้ก็ตื่นตัวในเรื่องของสุขภาพจิตกันมากขึ้นเนาะการที่ น้องอแมนด้าเองเข้ามาช่วยสื่อสาร ให้บุคคลเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องนึงเลยที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเนาะแต่ถือว่าการที่น้องอแมนด้าเข้ามาเนี่ยแล้วติดท็อป สิบ ด้วยเนี่ยก็ทำให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะในในบ้านเราซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำหน้าที่ตัวแทนชาวไทยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยขับเคลื่อนนะกระแสทางสังคมต่างๆไปด้วยในตัวซึ่งถือได้ว่าโหเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากใช่ไหมครับน้องน้ำว้า
ค่ะพี่แจ๊คแล้วแล้วอยากอยากให้ทุกคนมองนะคะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าวันวันประกวด final วันเดียวแต่เราเห็นตั้งแต่วันที่แบบพี่อแมนด้าอยู่สุวรรณภูมิขึ้นเครื่องไปฟลอริดาทุกวันไม่เคยเห็นวันไหนพี่อแมนด้าเหนื่อยนะคะแต่งหน้าสวยถ่ายรูปจัดเต็มคือเต็มที่เพื่อแบบเราคนไทยจริงๆนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าการประกวดในครั้งนี้มันจะประกวดในการที่มีโควิดนะคะแต่เราได้เห็นถึงแบบความตั้งใจความ ทุ่มเทที่จะทำในสายในฐานะสายสะพายไทยแลนด์นะคะก็อยากจะขอบคุณพี่อแมนด้านะคะที่ให้ความสุขกับพวกเราทุกคนให้พวกเราได้ตื่นเช้าติดต่อกันสองอาทิตย์ได้โดยที่เราก็ไม่เหนื่อยเพราะเราก็จะสู้ไปกับพี่อแมนด้าค่ะแล้วก็จะรอวันที่พี่อแมนด้านะคะก็กลับมาถึงไทยแล้วก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้พี่อแมนด้าตลอดไปแน่นอนค่ะ
ครับก็นี่ถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่เราสองคนนำมาฝากกันเนาะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการประกวดนางงามเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การดูในเรื่องของชุดในเรื่องของรูปร่างภายนอกเพียงอย่างเดียวเรื่องของความรู้ความสามารถเนาะเรื่องของการขับเคลื่อนเอ่อ social movement social issue ต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสำคัญด้วยเช่นกันในการประกวดนางงามในปัจจุบันนี้เราก็เอาข้อมูลมาฝากกันสำหรับวันนี้ก็จริงๆถือได้ว่าเรียกได้ว่าครบถ้วนแล้วเนาะในในความคิดของเราสองคนก็ถือได้ว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วของน้องอแมนด้าเมื่อเช้านี้เนาะก็ถือได้ว่าขอเป็นอีกสองเสียงละกันสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยสองเสียงที่ส่งแรงใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์ให้กับน้องอแมนด้าว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับยังไงพวกเราทุกคนภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วนะครับก็ยังไงวันนี้มาพบกันเร็วก็อยากจะให้น้องนวะมาช่วยอ่านคอมเมนต์สำหรับ Mission News Insider เมื่อวันเสาร์กันสักนิดนึงหลายๆคนเนี่ยทักมาเยอะมากนะชอบทรงผมใหม่น้องน้ำว้ามากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไหนลองคุยกับแฟนๆหน่อยสิ
ค่ะเพราะว่าเพิ่งไปตัดผมมานะคะหลังจากหูว่าไม่ได้ตัดผมสั้นมานานมากหลายปีมากค่ะอ่ามาที่คอมเมนต์แรกนะคะคุณธนชัยค่ะบอกว่าเชื่อว่าน้องๆตั้งใจทำตอนนี้มากครับและเห็นว่าเวลาโดนแฮ็กข้อมูลเนี่ยข้อมูลที่เราเสียไปก็คือ identity ของเรานะคะในเรายิ่งหูพี่แจ็คการในเรื่องของการลงทุนนะคะ Cyber Security เนี่ยมักถูกออกถูกตัดออกไปในมุมของธุรกิจนะคะทางเราเนี่ยก็จะต้องนำเสนอผู้บริหารว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นและโอ้โหพี่ธนชัยก็คือทำงานสายนี้ด้วยนะคะโหต้องขอบคุณพี่ธนชัยมากๆเลยนะคะที่แบบมาแชร์ประสบการณ์ให้เรานะคะต่อมาค่ะคุณยศวัฒน์นะคะบอกว่าน่ารักมากครับขอบคุณนะคะ
ยศวัฒน์อืม
และต่อมาค่ะ คุณวิทูลบอกว่าขอบคุณครับ ขอบคุณคุณวิทูลเหมือนกันนะคะ ที่ติดตามรับชมพี่แจ็คแล้วก็น้ำวานะคะ ค่ะ ต่อมาคุณกัตตาวุฒิค่ะ บอกว่าสวัสดีครับ ว้าว วันนี้น้องน้ำว้าสวยเชียว <laughs> อุ้ยมีแรงลุกขึ้นมาแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านที่มาอ่านข่าวให้ฟังคลายเหงา ขอบคุณแอดมินด้วยค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะคะที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แจ๊คค่ะ ทีนี้ก็เราจะแบบว่าเป็นให้คุณแจ๊คเนี่ยได้ลองขอบคุณแฟนคลับของพวกเราและก็รายการเราค่ะ
ครับ ต่อมาคุณโมเมนะครับ บอกว่าสวัสดีครับ ก็สวัสดีคุณโมเมด้วยนะครับ แล้วก็คุณเกรียงศักดิ์ไม้สติกเกอร์อีกแล้วนะครับ ก็ขอ อ่า ขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตาม
ไม่มีค่ะ
รับชมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณเศรษฐ์นะครับ บอกว่าขอบคุณครับ ก็ขอบคุณคุณเศรษฐ์ด้วยนะครับ แล้วก็
ขอบคุณ
คุณกิติพัฒน์นะครับ บอกว่าน้องทั้งสองตั้งใจมาก น่ารักครับ ขอยอดวิวเหมือน เอ็ม ดี อาร์ นะครับ โอ้โห สาธุ สาธุเลยนะ
สาธุค่ะสาธุเก้าเก้า
ครับ แล้วก็ น้องนวะบอกว่าอยากอ่านคอมเมนต์สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ด้วยวันนี้ก็เอามาให้ด้วยเช่นกันนะน้องนวะ
ใช่
ให้น้องนวะอ่านดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเนี่ยตามอ่านทั้งในแฟนเพจว่าอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน คุณคณินค่ะ บอกว่าผมไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมคนอ่านข่าวทั้งสองคนถึงหน้าตาดีขนาดนี้ครับ ชอบมากครับ
อันนี้เราไม่ได้จ้างมาใช่ไหม
ไฟมาเลยนะคะ ถ้าเกิดจ้างได้วะก็จะจ้างค่ะพี่แจ๊คคอมเมนต์แบบนี้
<laughs>
ยอมจ่ายค่ะ ขอบคุณคุณคณินมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วต่อมาค่ะ คุณ Busy Day นะคะ บอกว่าคลิปนี้ทำไมผมรู้สึกน้องน้ำว้าน่ารักมากเลย เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแจ็คและน้ำว้าเลยนะคะ มีพันให้พันเลยค่ะ มีพันให้หมื่นให้แสนเลยนะคะ
<laughs>
คอมเมนต์นี้ค่ะ แล้วโอ้โหคุณพัดพัดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรา มีการแบบว่าเห็นด้วยครับ สดใสมาก
อืม
พี่แจ็คเอา เอาเงินวับไปเลย เอาใจวับไปเลยนะคะ
<laughs>
อือหือ
ต่อมาคนสุดท้าย
จุกจุก คนสุดท้ายคุณบุญเอกนะ ดินแดงนะคะ ประเด็นดีมากครับ ยิ่งยุคนี้เป็นสังคม ไอ ที Social Network แพร่หลาย ความเสี่ยงยิ่งมีมาก Cyber Attack ก็ใกล้ตัวขึ้นไปอีก ขอบคุณสำหรับข้อมูลรอติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่แจ๊คคุณบุญเอกอะว่าจำได้ ตอนคลิปของคลิปเรื่องย้ายประเทศ
อืม อืม
คุณบุญเอกบอกว่าถ้าเกิดว่าย้ายไปประเทศไหน คุณบุญเอกจะย้ายไปประเทศนั้นตาม
โอ้โห แฟนคลับและแฟนคลับตามมานี่ใส่ใจแฟนคลับทุกท่าน
top comment
อ่า
จำได้นะคะ คุณบุญเอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ะ ก่อนจบ ก่อนจบ พี่มีคำถาม อันนี้ไม่ได้เตรียมมานอกจากคลิปนิดนึง อยากให้น้องน้ำว้าแชร์ประสบการณ์นิดนึงตอนที่เตรียมตัวประกวดนางงามมีแบบมีอะไรอยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสักนิดนึงไหมสั้นๆ
ตอนที่เตรียมตัวประกวดเหรอของว้าเนี่ยคือเรื่องรูปร่างค่ะ เพราะว่า
อืม
ที่ผ่านคือกินสลัดเยอะสุดช่วงเตรียมตัวประกวดนางงามนะคะ
อื
แล้วก็ออกกำลังกายเยอะมาก
ม
มันก็เหมือนเป็นการฝึกวินัยอ่ะ จากที่เราคิดว่าเราเป็นคนไม่มีวินัยเราออกไม่ได้ทำไม่ได้หรอก แต่พอแบบเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอ่ะ เราก็จะ
อืม
ทำได้ตามเป้าหมายของเราค่ะ
อ่ะสำ- สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าน้องน้ำว้าไปประกวดเวทีไหนมาหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินโฆษณาสักนิดนึงว่าประวัติของเราเป็นยังไงอ่า
อ๋อ ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ก็ <laughs> ว้าเคยเป็นรองนางสาวไทยค่ะ ปีสองห้าหกสองนะคะปีเดียวกับพี่บิน
อ่า
มิสอินเตอร์นะคะ ปีนั้นเลย
อืมก็ถือได้ว่า
และจริงๆเคยประกวดจริงๆเคยประกวดเวทีเดียวกับพี่อแมนด้าด้วยนะคะ
อืม
มิสไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับก็ถือได้ว่าน้องน้ำว้าเนี่ยก็จะเข้าใจเนาะว่าจริงๆแล้วนางงามเนี่ยเขาเตรียมตัวกันอย่างมากในการประกวดเวทีเวทีหนึ่งเนาะก็ถือได้ว่า อย่างที่เราบอกเลยเราสองคนเข้าใจดีถึงความทุ่มเทของทุกๆคนนางงามทุกท่านที่เตรียมตัวเนาะแล้วก็ต้องการที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปสู่เวทีโลกนะครับก็นี่คือข้อมูลสำหรับ Mission News Insider Special Edition ละกันสำหรับวันจันทร์นี้มาพบกันเร็วสักนิดหนึ่งนะครับยังไงก็ขอติดตาม Mission News แล้วก็ Mission News Insider กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ คลิป คลิปนี้ใครชอบใครรักใครเชียร์ประเทศไหนหรือชอบอะไรตรงไหน
อืม อ่า
คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่อแมนด้าด้วยกันก็ได้ค่ะ
ได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันเสาร์เนาะเดี๋ยวเรามาเหมือนเดิมวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก